สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำลานจอดรถระยะยาวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ใครที่มีเดินทางและกำลังมองหาที่จอดรถราคาถูกราคาประหยัดเนี่ย ก็มาแนะนำกันในคลิปนี้เลยครับ เหมาะมากสำหรับใครที่เดินทางหลายๆวันนะครับ เพราะว่าก็จะประหยัดไปได้เยอะเลย สำหรับการมาก็ปักหมุดกันได้เลยครับว่าลานจอดรถระยะยาวสนามบินสุวรรณภูมิครับ มาถึงมองเห็นป้ายลานจอดรถโซน A ก็แสดงว่ามาถูกต้องแล้วครับ รถเลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราค่าจอดของลานจอดรถนี้นะครับ ถ้าจอดทั้งวันเนี่ยก็จะแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สำหรับลานจอดรถที่นี่ก็จะเป็นลานจอดรถแบบมีหลังคานะครับ รถเราก็ไม่ได้ตากแดดเนาะ มีร่มให้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีรปภในการเข้าออก มีป้อมยามในการเข้าออกนะครับ จอดที่นี่ก็ปลอดภัยแน่นอน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูลานจอดรถระยะยาวนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิ ก็คือสะดวกมากสำหรับใครที่กำลังหา ที่จอดรถในสนามบินในราคาถูกๆนะครับ ก็คือมันจะถูกกว่าลานจอดรถที่ติดกับอาคารอาคารผู้โดยสารนะตรงนั้นจะวันละสองร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนตรงนี้จะวันละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเองนะครับ ก็คือ ค่อนข้างถูกกว่ากันเยอะเลย แล้วก็ สะดวกมากสำหรับคนที่เหมือนจำเป็นต้องเอารถมาจอดสนามบินเนาะก็คืออย่างผมมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เวลามาสนามบินทีก็ถ้าไม่จอดบ้านเพื่อนก็ต้องมาหาจอดที่สนามบิน ซึ่งปกติเนี่ยจะจอดวันละสองร้อยห้าสิบคือแพงค่อนข้างแพงมากถ้าเราไปหลายวันมันก็หลายบาทเนาะแต่ตรงนี้ถ้าลานจอดระยะยาวเนี่ยก็ตกวันละหนึ่งร้อยสี่สิบเองก็ประหยัด ประหยัดไปได้เยอะเลยอ่ะกว่าวันละหนึ่งร้อยสิบบาทเลยนะครับจากที่จอดตรงนู้นแล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมีรถรับส่งจากลานจอดรถระยะยาวเนี่ยไปตรงอาคารผู้โดยสารเนี่ยก็มีรถเวียนทุกสิบห้านาทีออกนะครับก็ค่อนข้างสะดวกนะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ คือ จอดรถได้ค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เป็นที่จอดรถในร่มนะครับตรงเนี้ยเขาเพิ่งเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีมันไม่มีร่มแบบนี้นะครับหลังคากันร่มเนี่ยเขาเพิ่งสร้างเมื่อปีหกสองนี่เองกันเองนะครับเมื่อก่อนคนไม่นิยมนำมาจอดเพราะว่ามันจอดรถตากแดดไม่โอเคเนาะสงสารรถอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอรถเวียนมานะครับเพื่อมารับไปที่อาคารผู้โดยสารเนาะเดี๋ยวพามาดูว่า รถเวียนเป็นยังไงเมื่อกี้เมื่อกี้คือมาแล้วแหละแต่คือรถรถเขาจะไม่จอดรอเลยนะครับคือเขาจะมีจุดให้รอรถตรงนู้นนะครับคือถ้าใครถ้าใครไม่ได้อยู่จุดจอดรถเนี่ย ก็คือเขาไม่รอระหว่างวิ่งมาอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รอนะครับ ก็คือเมื่อกี้มีสองกลุ่มที่ไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาบอกให้รอรอบถัดไปอีกสิบห้านาที ก็โอเคก็ถือว่ามีรอบค่อนข้างเยอะในหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวรอรอรถเวียนกันนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ภายในรถแล้วนะครับ รถก็เป็นรถ รถแอร์แบบเย็นดีมาก ไม่ค่อยมีคนมีที่วางกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็นี่ ไม่มีคนเลยคนว่างมาก
ศูนย์บริการภาคพื้นบริษัท
ตอนนี้ก็มาถึงจุดจอดรถหน้าอาคารที่ผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาจะมาส่งตรงด้านล่าง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในอาคารผู้โดยสารตรงนู้นนะครับ ก็ขึ้นไปชั้นสามก็ไปตรงเคาน์เตอร์เช็คอินได้เลยสำหรับใครที่มีบิลนะครับไป
ขากลับตอนไปเอารถเพื่อนๆต้องไปขึ้นรถเวียนที่ชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นคนละที่กับตอนขามานะ เพื่อนั่งไปที่ขนส่งของสนามบินนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะไปต่อรถสาย A เป็นรถเวียนอีกคันหนึ่งนะครับ เพื่อไปลานจอดรถระยะยาวอีกทีหนึ่ง จะเป็นสองต่อนะครับทุกคน อาจจะลำบากหน่อยสำหรับคนที่มีของเยอะนะครับ
ก็เป็นอันจบการพาชมคลิปการดูลานจอดรถสนามบินสุวรรณภูมินะครับ